วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ คุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่สวนทุเรียนเพื่อที่จะไปติดตามแล้วก็ดูในเรื่องของการป้องกันทุเรียนอ่อนออกสู่ท้องตลาดค่ะ ไปสวนทุเรียนของนางละออบุญลอยเป็นเกษตรกรอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราดนะคะ ท่านก็ไปสาธิตตัดพันธุ์ทุเรียนชะนีค่ะ ซึ่งก็เป็นต้นฤดูกาลเลยนะคะ พร้อมกับนำทุเรียนพันธุ์ชะนีเนี่ยค่ะมาตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียน โดยการตรวจเปอร์เซ็นต์ในครั้งนี้นะคะ ก็พบว่ามี สามสิบเก้าจุดสาม แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่านมาตรฐานตามหลักของกรมวิชาการเกษตรค่ะ ที่กำหนดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะคะ ต้องไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักแห้ง จังหวัดตราดก็ได้มีการออกมาตรการควบคุมและป้องกันแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพหรือว่าทุเรียนอ่อนออกสู่ท้องตลาดปี หกห้า ค่ะ ก็กำหนดวันเก็บเกี่ยวทุเรียนทั้ง ห้า สายพันธุ์ก็จะคล้ายๆกับจันทบุรีนะคะ ก็พันธุ์กระดุมกำหนดให้เก็บวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เป็นต้นไปเนาะ ชะนีและพวงมณีเนี่ยเก็บวันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไป และพันธุ์หมอนทอง พันธุ์ก้านยาวเนี่ยก็เก็บได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นต้นไป ซึ่งหากว่าเกษตรกรเนี่ยจะเก็บผลผลิตนะคะ ก่อนวันที่กำหนดเนี่ยต้องแจ้งนะคะให้กับผู้นำชุมชนหรือว่าอาสาสมัครเกษตรกร หรือว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งของแปลงปลูกก็ได้ค่ะ เพื่อตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียน ป้องกันปัญหาทุเรียนออกสู่ท้องตลาดนะคะ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดก็ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดค่ะ มีให้บริการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนสายพันธุ์ชะนีด้วยนะคะ เพื่อที่จะกำหนดระดับความสุกแก่ของสายพันธุ์ชะนีในพื้นที่ของอำเภอเมืองตราดให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ส่วนในจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถือว่าพ้นวันอันตรายแล้วนะคะ ที่เกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุเนี่ยไม่ต้องแจ้งตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก่อนเก็บเกี่ยวหรือว่าคัดบรรจุอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าทางสวพหกเนี่ยก็จะมีการสุ่มตรวจเฉพาะล็อตที่สงสัยว่าจะมีอ่อนคละปนไปเท่านั้นนะคะ ผลจากการตรวจทุเรียนพันธุ์กระดุมนะคะ ชุดที่ตัดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการคุมเข้ม พบว่ากระดุมส่วนใหญ่ก็มีเปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ยสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีพบทุเรียนอ่อนเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ก็คัดออกนะคะ แล้วก็พ่นสีทำตำหนิเรียบร้อยนะคะ ต่อจากนี้ก็คงจะต้องเฝ้าระวังค่ะ ทุเรียนอ่อนพันชนีพวงมณีนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มมีตัดมากขึ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป ตามประกาศของ สาม จังหวัดภาคตะวันออก ชะนีและพวงมณีเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ผู้ที่จะเก็บเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องแจ้งการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก่อนทุกครั้งค่ะ ส่วนราคาซื้อขายกันพันกระดุมค่ะ ช่วงนี้เป็นต้นฤดูนะคะ เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเนี่ยที่จะราคาค่อนข้างสูง ราคาค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าผลผลิตออกมาน้อยนะคะ โดยพันกระดุมค่ะเหมาสวนตอนนี้อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ